ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมพว่า Speed Draw นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาแข่งวาดรูปกับ FC ทีมวันฮาโลวีนนั่นเองค่ะ เย้ เนื่องด้วยเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งวันฮาโลวีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการแข่งวาดรูปธีมวันฮาโลวีนกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ คนที่จะมาแข่งวาดรูปกับเรานะคะ มีน้องชาบูนิดาพัชชาคูรีนะคะ น้องออมน้องหวานแล้วก็น้องมินนี่นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าแต่ละคนเป็นตัวตึงทั้งนั้นเลยนะคะ พี่ริต้าค่อนข้างคาดหวังกับภาพวันนี้นะคะ ว่าจะออกมาดูดีนะคะ บอกเลยว่ากดดันน้องไว้ก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าต้องดูดีนะคะวันนี้มาแล้วใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ อย่าลืมไปเข้ากันนะคะ ที่ IG rita_kitcat นะตัวโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ มีสีสีนะคะชมพูฟ้าม่วงและสีส้มวิธีการซื้อนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าจะกดไปที่ Roblox และคลิก creation ได้เลยนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูการแข่งวาดรูปธีมวันฮาโลวีนกันเลยดีกว่าค่ะ ไป โอเคธีมแรกนะคะ เป็นธีมผีนั่นเอง ซึ่ง oh my god พี่ริต้ายังไม่ได้หาโพยเลยใจเย็นๆนะคะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะคะ เราทำง่ายๆดีกว่าค่ะ เพราะว่าทำยากๆไม่น่ารอดนะคะ ดูทรงแล้ว พื้นหลังเอาเป็นสีเทาแล้วกันเนาะตัวผีเนี่ยจะเป็นสีขาว ผีนี่ไม่น่ายากนะ ผีหรือแมวน้ำเนี่ย อันนี้ผีหรือแมวน้ำคะเนี่ยอยากตั้งใจทำให้ดีๆ เพราะว่าวันนี้มีแต่ตัวตึงนะคะ กลัวว่าพี่ริต้าจะแพ้เพราะว่าพี่ริต้าจะไม่ติด1 ใน 3เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ตัวตึงเราเยอะมากจริงๆนี่นะ นี่แปรงอันหัวใหญ่ไปเลย เวลาน่าจะเหลืออยู่แหละมั้ง เราอยากจะทำให้ดีที่สุด อันนี้เป็นแขนของผีนะคะ ผีมีแขนด้วยล่าสุด โอเค ต่อไป สีดำในการตัดขอบค่ะ ไปแล้วน้องๆก็จะบอกว่าพี่ริต้าตัดขอบทำไมเนี่ยตัดขอบแล้วไม่สวยเลยนะ ก็พี่ริต้าอยากตัดนะก็ของต้นฉบับเขาตัดมาพี่ริต้าก็ต้องตัดตามสิ น้องๆอย่าบูลลี่ขอบพี่ริต้าได้ปะฮ่าฮ่าฮ่านี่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 ถือว่าไม่ออกขอบนะคะ ใช้ได้ นี่เป็นแขนอีกข้างหนึ่งแต่ทำไมแขนมันเป็นอย่างนี้แขนมันต้องอ้วนๆนิดนึง นี่นี่นี่ได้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 ต่อไปนะคะ เป็นลูกตาผีนะคะ จะต้องตาไม่น่ารักนะคะ จะเป็นตาสีดำวาดให้มันกลมๆหน่อยก็ได้ รู้แล้วนะว่าผีตาไม่น่ารักอะแต่วาดให้มันเป็นวงทรงให้มันเป็นวงกลมหน่อยค่ะ นี่โอเคโอเค แล้วก็มีปากนะคะ มีปาก แล้วก็มีแลบลิ้นด้วยค่ะ แลบลิ้นปิ้นตานิดหน่อย แลบลิ้นปิ้นตา นี่ปึ๊บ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 นี่แลบลิ้นนะคะ แล้วก็มีแก้มนะคะ แก้มแดงๆ ชมพูชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้นะคะ นี่ อุ้ยดูดี ไม่แย่ไม่แย่ แต่ก็ไม่ดีค่ะ ต่อไปสีเทากันอีกรอบนึงค่ะ นี่ตรงนี้อาจจะเป็นทำเป็นเงาเงาอะไรนิดนึงนะคะ ให้มัน แลดูมี layer หรือจะเละขึ้นเนี่ยหรือไม่ทำอาจจะดีกว่าหรือเปล่าทำไปก่อนค่ะว่างไม่มีอะไรทำนะคะสีเหลือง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 ขีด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 ไปก่อนขีดไปก่อนขีดไปก่อนให้มันดูมีอะไรโอเคเสร็จแล้วว้าไม่คิดว่าจะทำทันแต่ทันนะคะคาดหวังผีของน้องอึ้งพี่ริต้าขออนุญาตคือน่าจะมาจากโพยเดียวกันนะคะขออนุญาตให้ดาวเดียววันนี้นะคะเราเป็นการแข่ง Speed Draw นะคะภาคพิเศษคือภาครวมตัวตึงเพราะฉะนั้นก็เลยค่อนข้างคาดหวังเฮ้ยทำไมของพี่ริต้ามาอยู่อันที่2อะเฮ้ยพี่ริต้าไม่แย่นะถ้าเป็นพี่ริต้าจะให้ตัวเองประมาณ3ดาวฮ่าฮ่าฮ่าขี้โม้สุดๆแย่มากเลยนะคะเนี่ยเอ้ยน่ารักโอ้เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารักให้4ดาวเลยเอาไปติด1ใน3ได้เลยอันเนี้ยน่ารักอู้รู้สึกว่าผีของน้องนะคะหน้าตาจะคล้ายๆกันหมดเลยเพราะมาจากเว็บเดียวกันนั่นเองนี่ไงมาจากเว็บเดียวกันกับพี่ริต้าเลยแต่ของพี่ริต้าพี่ของพี่ริต้าดีกว่าให้2ดาวนะคะให้2ดาวคือก็ไม่ได้แย่แต่ของพี่ริต้าพี่ริต้ายังให้ตัวเอง3ดาวเลยเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยน่าจะได้สัก2ดาวอุ้ยอันนี้รู้เลยค่ะมาจากเว็บอะไรนี่ค่ะเว็บเดียวกันเลยค่ะทุกคนฮ่าฮ่าอุ้ยคนนี้ให้ก่อนให้4ดาวไปติด1ใน3ได้เลยนี่เว็บนี้เลยนะคะอันนี้เหมือนแมวน้ำเลยค่ะทุกคนให้3ดาวพอๆกับพี่ริต้าเพราะว่าเขามีการเล่นสีเล่นเงาเฮ้ยไม่แย่นะสำหรับตัวตึงในวันนี้ไม่แย่นะคะ Ghost ผีให้3ดาวเหมือนกันไม่น่าเกลียดนะเพราะว่าทุกคนแบบมีเงาที่ดีหมดเลยอะเงาที่ดีมีเงามีการสร้างเงาใช่โอ้อันนี้มีหูด้วยอันนี้ออกจะน่ากลัวนะคะให้3ดาวเหมือนกันวันนี้ไม่มีใครได้คะแนนน้อยๆนะมีคนแรกซึ่งไม่รู้ใคร and the winner จ้าผู้ชนะก็คือหวานออมินี่ ก็เป็นคนที่คิดไว้นะคะก็น่าจะ3คนนั่นแหละตัวตึงนะคะตัวตึงพี่ริต้าโอ้โหพี่ริต้าได้ที่7ทำไมอ่ะ I don't understand why พี่ริต้าถึงที่7พี่ริต้าไม่ยอมพี่ริต้าว่าพี่ริต้ากดเลือกธีมแล้วแต่ว่ามันเป็นวิดีโอเกมเฉยเลยอะไม่อยากได้วาดยากๆเพราะว่าวาดยากแล้วไม่น่าออกมาดีอันนี้ละกันโอเคน่าจะทำตามได้ง่ายที่สุดละพี่ริต้าจะให้พื้นหลังเป็นสีเหลืองไปเลยดีไหมดีโอเคสีเหลืองแล้วก็ตัวฟักทองเป็นสีส้มเป็นสีนี้ไปเลยแล้วก็มีกลมๆตรงนี้ ปึ๊บ นี่ฮะ อู้ดูดีใช่ไหมใช่ค่ะเอาของพี่ริต้าดูดีจริงๆเลยแล้วก็ เป็นอันข้างๆนะคะเป็นตูดยืดปึ้งนี่ฟักทองของพี่ริต้าแล้วก็ เราควรไล่ layer ไหมไม่เอาอ่ะไม่มีเวลาโอเคไปสีดำเลยตัดเส้นตัดเส้นตัดเส้นโอ้ตัดเส้นเละๆทันทีเลยนี่เราควรจะตัดเส้นจริงๆหรือบางทีอาจจะไม่ตัดได้ไหมอ่ะไม่ตัดดีกว่าตาของฟักทองแล้วก็จมูกแล้วก็ปากนะคะปากอาจจะต้องหนาๆหน่อยใช้เส้นใหญ่ๆนี่ปากน่ากลัวมากแล้วก็เป็นสีเขียวค่ะสีเขียวจะเป็นจุกข้างบนขึ้นไป สวยเสร็จมันไม่มีอะไรเลยอ่ะทำไงดีให้มันดูมีอะไรอ่ะพอไม่ตัดเส้นแล้วมันดูโล่งอ่ะ ทำอะไรอีกดีอะฟักทองมันไม่มีอะไรอะงั้นเราตกแต่งแล้วกันน้องเคยเห็นฟักทองหรือเปล่าฟักทองก็ตัวไม่เบาประมาณนี้แล้วกันก็ดูว่าเป็นฟักทองสมศักดิ์ศรีฟักทองแล้วก็มียากันยุงอยู่ตรงหัวด้วย ฮ่าฮ่าฮ่ายากันยุงไหนดูคนอื่นทำซิคนนี้คนแรกอีกแล้วอยากรู้จังเลยคนนี้คนแรกคือใครพี่ริต้าว่ามันธรรมดามากเลยก็เลยให้ดาวเดียวของพี่ริต้าไม่แย่แต่ก็ไม่ดีนะแต่ก็ ทุกคนก็น่าจะออกหมดแหละมองออกหมดแล้วว่าเป็นฟักทองอ่ะให้2ดาวคนนี้ธรรมดาออกจะไปทางเยอะไปนิดนึง <laughs> อาจจะแบบว่าเส้นอาจจะพันกันไปนิดนึงนะคะเฮ้ยคนนี้ได้นะให้3กำลังพอดีเพราะว่าพอพื้นหลังมันเป็นสีแดงแล้วมันดูไม่เด่นนะถ้าพื้นหลังสีอ่อนๆหน่อยอาจจะเด่นนะต่อไปเฮ้ยอันนี้ได้เอาไปเลย5ดาวพี่ริต้าให้ติด1ใน3ไปเลยนี่น้องมาถูกทางแล้วน้องทำให้พื้นหลังมันส่งแหละทำให้ตัวฟักทองเด่นอันนี้เหมือนส้มมากกว่าคือพี่ริต้าเข้าใจนะแต่ว่าคือถ้าน้องเติมตาเข้าไปมันจะเป็นฟักทองตอนนี้มันก็เลยเหมือนเป็นส้มมากกว่านะคะเหมือนเป็นส้ม เติมตาเป็นฟักทองให้4ดาวไปติด1ใน3เลยจ้าบอกเลยว่าวันนี้พี่ริต้าไม่ติด1ใน3แน่นอนเพราะว่าวันนี้มันเป็นศึกของตัวตึงทั้งนั้นเลยนะคะ4ดาวเห็น layer น้องไหม layer คือถ้าเกิดข้างนอกกับตรงเนื้อข้างในสีไม่เหมือนกันจะดีมากอันนี้มันกลืนกันไปหน่อยและผู้ชนะก็คือหวานมินนี่ออมสลับกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ3ตัวตึง แต่ของมินนี่สวยจริงก็สมศักดิ์ศรีอยู่พี่ริต้าที่7อีกแล้วอ่ะ Oh my god วันนี้ดูทรงแล้วลำดับไม่น่าจะขึ้นนะคะน่าจะอยู่แค่นี้แหละโอเคค่ะธีม Candy Corn นะคะ Candy Corn ดูสิ Candy Corn เป็นไงเป็นลูกอมแบบวันฮาโลวีนอู้น่ารักจังน่ารักดีนะเรามัวแต่ดูรูปนะคะรูปมันสวยอะรูปนี้ละกันพื้นหลังเป็นสีฟ้าละกันค่ะฟ้าอ่อนๆแล้วก็เริ่มที่สีขาวค่ะอันนี้คือขาวจริงปะเนี่ยมันคือขาวจริงใช่ไหมแล้วก็สีส้มค่ะสีส้มเราทำอันเดียวแต่ว่าทำให้มันสวยๆไปเลยค่ะตั้งใจทำดีๆแล้วก็สีเหลือง ฟืบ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 นี่เอ๊เป็นไงเป็น candy corn แล้วเสร็จแล้วค่ะฮ่าฮ่าเสร็จเร็วมากต่อไปทำลูกตาค่ะน่ารักทำขาก่อนทำขานี่น้องมีขาออกมาด้วยเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโด <laughs> ง่ายธีมนี้ง่ายนะคะเลยชิวๆวันนี้มีแต่ธีมอะไรง่ายๆเนาะวันเนี้ย ก็เลยแบบไม่ค่อยเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่ค่อนข้างประมาทนิดนึงฟืบนี่มีปากด้วยขนตาขนตา1 2 3โอ้มันอาจจะเส้นหนาไปนิดนึงมีแขนออกมาหน่อยแขนมีอะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อะถือลูกอม อะไรไม่รู้อะเป็นหัวใจสีแดง ถือกระเป๋าอะไรไม่รู้อะกระเป๋าฟักทอง นี่ถือกระเป๋าฟักทอง เพราะว่ามีลายข้างในเป็นสีดำๆนี่ เฮ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยตาสีขาวตาสีขาวแป๊บนึงตาสีขาวตาสีขาวโอ้จะหมดเวลาแล้ว โอ้ทันด้วย โอ้พระเจ้า ตาสีขาวทัน เย้พี่ริต้าได้ทำของตัวเองได้มาสมบูรณ์ที่สุด โอ้สวย น่ารักอ่ะ ให้3ดาวไปก่อน เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ candy corn นี่หรือมันใช่ มันใช่เหรอ candy corn มันต้องมีสีเหลืองสีส้มสีขาวไม่ใช่เหรอ <laughs> candy corn มันต้องมี3สีนะคะ ขาวเหลืองแล้วก็ส้ม ซึ่งพี่ริต้าทำออกมาได้น่ารักมากอันนี้ถูก อันนี้ถูก รู้เลยนะคะว่ามาจากเว็บไหนอะพี่ริต้าเห็นนะ อันนี้ให้3ดาว พอน้องตัดเส้นแล้วมันอาจจะทำให้ยึกยึกยักยักไปนิดนึง แต่ก็สวยค่ะ ก็ได้แต่พอๆกับอันแรกเลยอะคือมันไม่มีตัว candy corn อะหรือว่าเพราะพี่ริต้าเขียนว่า candy เฉยๆน้องเลยไม่รู้ว่ามันคือ candy corn อันนี้น่ารักนะ อันนี้มินนี่หรือเปล่าเนี่ย ให้3ดาว ยังไม่มีใครที่ไปถึง4หรือ5ดาวนะ อันนี้ candy corn มาน้อยไปหน่อย อันนี้น้องเนียนฟักทองนะคะ อันนี้เป็น candy เฉยๆเลยอะให้ดาวเดียวอาจเพราะว่าพี่ริต้าเขียนธีมว่า candy แน่ๆเลยอะแล้วน้องก็จะบอกว่าก็พี่ริต้าเนี่ยแหละไม่เขียนให้เคลียร์ขอโทษค่ะ อันนี้มาเต็มเลยหลายหลายรูปแบบเลย ขอให้ดาวเดียว ขอโทษที่พี่ริต้าเขียนไม่เคลียร์นะคะ อันนี้มี candy corn อีกแล้วอะเฮ้ยหรือว่าน้องๆเข้าใจพี่ริต้าผิดอ่ะแล้วผู้ชนะก็คือตัวตึงปะมินี่ออมครั้งนี้ชาบูคะแนนขึ้นมาได้ มินี่นี่ตึงนะเราอ่ะ ตึงเงียบนะเราอ่ะพี่ริต้าขึ้นมาที่4ค่อยสบายใจหน่อย ต่อไปนะคะเป็นธีมแม่มดนั่นเอง แม่มด ยากอ่ะ วาดคนเลยนะเนี่ยเราอ่ะแค่หาแบบก็หมดเวลาแล้วโอ้ยพี่ริต้ารู้สึกผิดหวังในตัวเองอะแต่พี่ริต้าไม่รู้จะวาดยังไงจริงๆวาดเป็นฟักทองแล้วมีหมวกแม่มดละกันเพราะว่าคิดไม่ออกแล้วจริงๆมันยาก ไปจัดไป ให้วาดเป็นคนคงไม่รอดค่ะวันนี้ปกติพี่ริต้าวาดคนสวยนะแต่วันนี้คือแบบไม่น่าจะรอดจริงๆอะ เราเข้า safe zone ของเราไว้ดีกว่านี่วาดฟักทองเฉยๆดีกว่าเนาะซึ่งโอเคฟักทองได้แล้วต่อไปคือหมวกสีดำ นี่ฮะ หมวกแม่มดสีดำ ไอ้สวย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 ต่อไปสีม่วงค่ะขาดไม่ได้สีม่วงสีม่วงตึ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 ง เหมือนหมวกแฮร์รี่พอตเตอร์เลยตอนเนี้ยเหมือนแบบว่าตอนที่เลือกบ้านคัดสรรอะไรไม่รู้อะกริฟฟินดอร์ตึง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 นี่มันเดี๋ยวอันนี้มันเสียงสควิดเกมไม่แย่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  เดี๋ยวใส่หน้านี่หน่อย นี่นะหน้าโหดเหี้ยมอำมหิตอาฆาตแค้นใครมาตั้งแต่ปางใดก็ไม่รู้หน้าไม่เท่ากันด้วยสุดยอดพี่ลิต้าว่าปากมันแปลกๆแป๊บนึงเอาใหม่ my god ปากนี่เราลงมาถึงขนาดนี้เลยเหรอตกเติมตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไหมขีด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 แล้วกันสวยดีมั้งแม่มดเรา ได้อยู่มั้งไม่แย่แต่ก็ไม่ดี <laughs> not bad but not good อยากรู้เลยน้องทำไมเอ้ยน่ารักนะเป็นแม่มดแต่ธรรมดาไปนิดนึงอ่ะให้2ดาวแต่เห็นว่าเป็นแม่มดไม่มีของใครแย่เท่าพี่ริต้าและแม่มดที่ไม่ใช่แม่มดผิดหวังในตัวเองจังเลย เอ๊ ผิดหวังในตัวเองจังเลยอ่ะพี่ริต้าทำไม่ได้อ่ะ พี่ริต้าทำดีที่สุดได้แค่นี้อ่ะทุกคนพี่ริต้าไม่สามารถแม่มดภายในระยะเวลา3 นาทีได้จริงๆอันนี้น่ารักมากให้ไปเลย3 ดาว พี่ริต้าเห็นอยู่นะว่าเวฟไหนแต่ว่าไม่สามารถที่จะวาดได้จริงๆอ่ะเก่งจังเลยอ่ะน้องๆ อันนี้เหมือนแม่มดแต่ว่าไม่มีลงสีก็เลย พอลงสีพอไม่ลงสีมันก็เลยหมดสีสันไปเลยก็เลยให้2มินนี่แน่เลยคนนี้ดูดีเอาไป4 ดาวคือดูออกนะแม่มดขี่ไม้กวาดนี่แฮร์รี่พอตเตอร์ปะใช่ดึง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 เอาเพลงมันปนกันไปหมดแล้วอุ้ยน่ารักอ่ะ3 ดาวนะเพราะว่ายังดูเหมือนคนธรรมดากับใส่หมวกกริฟฟินดอร์ไม้กวาด <laughs> ไม้กวาดเฮ้ยรู้จริงว่าไม้กวาดขออนุญาตให้3 ดาวละกัน เพราะว่าน้องไม่ได้ใช้องค์ประกอบสีม่วงด้วยสีน้ำเงินมันอาจจะยังไม่ใช่แบบธีมหลักอันนี้ก็เห็นเป็นแม่มดให้3 ดาวแต่ว่าหน้ามันกลืนกับพื้นหลังไปนิดนึงน้องน่าจะลืมใส่สีผิวหน้านะคะอ๋อลงสีไม่ทันนี่เห็นแล้วและผู้ชนะก็คือตะเดิง ออมนิดาอุ้ยนิดาหนูติด1 ใน 3ด้วยแล้วนะทำไมออมพี่ลิต้าว่าพี่ลิต้าโหวตให้ออมน้อยนะทำไมออมได้ดีโอ้พี่ลิต้าได้คะแนนเท่าที่โหลขอบคุณค่ะน้องๆใจร้ายมายิดมากเลยต่อไปเป็นธีมบ้านผีสิงนะคะซึ่งบอกได้เลยว่ายากมากไม่รู้จะวาดยังไงดีมันรายละเอียดมันเยอะมากไปหมดแต่บ้านผีสิงน่าจะต้องเป็นสีดำ คิดไม่ออกเลยอ่ะ อันนี้แล้วกันน่าจะดูง่ายที่สุด แล้วพื้นหลังเราต้องเป็นสีอะไรเนี่ยพื้นหลังเป็นสีเทาๆแล้วกันให้มันดูแบบดูหม่นๆหมองๆหน่อย ดูบรรยากาศวังเวงวังเวงนะคะแล้วก็สีดำคือตัวบ้านของเราตึงตึงดึง นี่เราสร้างบ้านหลังเดียวพอแค่หลังเดียวก็จะไม่ทันอยู่แล้วโอเคสุดแค่นี้พอชึกโอเค แล้วก็อึบโอ้ลุ้นอันนี้คือธีมสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะลุ้นเราอยากติด1 ใน 3บ้างจังแต่ว่าธีมนี้มันก็ยากอะเสร็จแล้วเราเติมข้างในบ้านเราอาจจะต้องใช้สีโทนอ่อนกว่านี้นิดนึงอุ้ยมันจะกลืนกับสีเทาข้างหลังไหมเนี่ยไม่หรอกมั้ง เฮ้ยพี่ริต้าเริ่มจับทางได้นะคะตึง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 สควิดเกมมาอีกแล้วเมื่อไหร่สควิดเกมซีซั่น2เขาจะออกมาเหมือนเขากำลังถ่ายกันอยู่เลยเนาะมันดูเหมือนศาลาอะไรสักอย่างเลยเราใจเย็นๆค่ะเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดโอเคเสร็จแล้วก็นี่ประตูเป็นสีส้มไปเลยเป็นสีของฮาโลวีนนะคะเส้นมันใหญ่ไปนิดนึงนะคะโอ้ my god จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วโอ้ my god จะหมดเวลาแล้วจะไม่ทันแล้ว เฮ้ยมันจะไม่ทันน่ะตึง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 ไปสีดำขีดเส้นใหญ่ไปเร็วเร็วคิดเร็วคิดเร็วคิดเร็วปองไฟปองไฟปองไฟ ปองไฟปองไฟโอ้ทันโอ้หายใจไม่ทั่วท้องเลย อันนี้ได้อยู่นะบ้านผีสิงให้2ดาวบ้านผีแต่ยังไม่สิง <laughs> ยังไม่มีความหลอนนะคะ ดูทรงเป็นบ้านร้างที่ยังไม่หลอนเฮ้ยของพี่ริต้านี่มันได้อยู่นะคือมันตรงธีมฮาโลวีนดีอะ อันนี้คือธีมสุดท้ายของวันนี้แล้วพี่ริต้าทำดีที่สุดได้แค่นี้นะคะได้เท่านี้จริงๆอุ๊ยอันนี้ดีอะเอาไป5ดาวตี1ใน3ไปเลยพี่เล่นใหญ่จังเลยเหมือนมีเวลา5นาทีเลยคนนี้ <laughs> พี่อาวเป็นคืนสู่คืออะไรอะนี่อาจเป็นคืนสู่เหรอ3ดาวเพราะว่าบ้านยังดูธรรมดาสู้เมื่อกี้นี่อลังการโอ้ my god 5ดาวไปเลยอันนี้ไม่สงสัยเลยโอ้ my god เหมือนมีเวลา10นาทีน้องเล่นใหญ่มากอุ้ยอันนี้ได้อยู่นะหลอนนะเนี้ยแต่ว่ายังดูเหมือนเป็นตึกล้างๆนะคะให้3ดาวเฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นะเฮ้ยน้องๆทำดีหมดเลยอะอันนี้4ดาวหน่อยเฮ้ยทำดีหมดเลยอะวันนี้นี่มันศึกแห่งตัวตึงจริงๆทุกคนคือทำกันแบบสมน้ำสมเนื้อสมศักดิ์ศรีอันนี้ก็ให้15ดาวกำลังจะพูดว่า10ดาว5ดาวปังอะเฮ้ยสวยจังเลยอะโหของพี่ริต้านี่ดูแบบธรรมดาไปเลยอะอุ้ยน้องทำดีมากเลยอะแล้วผู้ชนะก็คือใครก็ได้จังหวะเนี้ยเอ้ยสวยจริง3คนนี้สมกับเป็นตัวตึงพัชชามินี่ออมเก่งมากเก่งมากเก่งมากโลกโหศึกแห่งตัวตึงจริงเก่งเก่งมากนับถือเลยโอ้โหพี่ริต้าได้ที่โลสุดยอดเลยทำไมของพี่ริต้ามันธรรมดาไปหรอโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งวาดรูปธีมวันฮาโลวีนในวันนี้นั่นเองนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าตัวตึงทุกคนทำดีมากสมน้ำสมเนื้อจริงๆเลยนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มใน IG นะคะชื่อกลุ่มว่าครอบครัว KitKat นะคะตรงโปรไฟล์พี่ริต้าจะมีเขียนอยู่นะคะแล้วก็กดเข้าไปนะคะกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะมี4สีนะคะชมพูฟ้าม่วงก็สีส้มนะคะวิธีการซื้อกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและกิ๊กของเขียนชันได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย